สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมภาพถ่ายบางภาพเนี่ยมันถึงดูน่าสนใจ ดูดึงดูดสายตาเราเป็นพิเศษ วันนี้เราจะมาไขความลับที่เรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานสุดๆเลยนะครับ แต่สามารถยกระดับการถ่ายภาพของเราให้ดูดีขึ้นมาได้แบบทันตาเห็นเลย นั่นก็คือเรื่องของกฎ 3 ส่วนครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ลองดู 2 ภาพนี้เทียบกันนะครับ ภาพทางซ้ายเนี่ยตัวแบบอยู่ตรงกลางเป๊ะเลยใช่ไหมครับ มันก็จะดูนิ่งๆ ธรรมดาไปสักหน่อย แต่พอมาดูภาพขวา โห แค่เราขยับตัวแบบไปอยู่ข้างๆ นิดเดียวเอง ภาพมันกลับดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีเลย ดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลยครับ เอ๊ะ แล้วอะไรมันคือความลับเบื้องหลังล่ะครับทำไมแค่การขยับวัตถุออกจากตรงกลางนิดเดียวเนี่ย มันถึงได้สร้างความแตกต่างทำให้ภาพดูมีพลัง ดูน่าสนใจขึ้นมาได้ขนาดนี้ คำตอบของคำถามเมื่อกี้นะครับ อยู่ในหลักการจัดองค์ประกอบภาพที่เรียกว่าเบสิกสุดๆ แต่บอกเลยว่าทรงพลังมากๆ ซึ่งวันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องนี้ เรื่องที่เรียกว่ากฎ 3 ส่วนนั่นเองครับ และไอ้เจ้ากฎ 3 ส่วนเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือแนวทางการจัดองค์ประกอบภาพ โดยที่เราจะจินตนาการว่าเรากำลังแบ่งกรอบภาพของเราออกเป็น 9 ส่วนเท่าๆกัน เหมือนตีตารางเลยครับ โดยใช้เส้นแนวตั้ง 2 เส้น และก็เส้นแนวนอนอีก 2 เส้น การสร้างตารางนี้ง่ายมากๆครับ ลองนึกภาพตามไปพร้อมๆกันเลยนะ ขั้นแรกเนี่ยเราลากเส้นแนวนอน 2 เส้นก่อนเลยครับ แบ่งภาพออกเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน จากนั้นก็ลากเส้นแนวตั้งเพิ่มอีก 2 เส้น แค่นี้เองครับ เรียบร้อย เราก็จะได้ตาราง 9 ช่องขึ้นมา แต่จุดที่สำคัญจริงๆ ไม่ใช่ตัวช่องนะครับ แต่เป็นจุดที่เส้นมันตัดกันต่างหาก ซึ่งเราจะได้จุดตัดมาทั้งหมด 4 จุด และเจ้า 4 จุดนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ใช่แล้วครับ นี่แหละคือพระเอกของเรา จุดตัดทั้ง 4 จุดนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่า power point หรือจุดพลังครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าจุดพวกเนี้ยมันเป็นเหมือนแม่เหล็กที่คอยดูดสายตาของคนดูเลยนะ คือโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยสายตาของคนเราจะถูกดึงให้ไปมองตรงบริเวณนี้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยครับ เอาละทฤษฎีพอประมาณแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยเราจะเอากฎนี้ไปปรับใช้ยังไง ให้ภาพของเรามันโดดเด่นออกมาได้มากที่สุด วิธีเอาไปใช้ง่ายๆเลยนะครับ หลักๆ มีอยู่ 3 แนวทางครับ 1 เลยนะคือการวางเส้นขอบฟ้าครับ ให้มันไปอยู่บนเส้นแนวนอนเส้นบนหรือเส้นล่างก็ได้ อย่าไว้ตรงกลาง 2 คือถ้าเรามีวัตถุที่เป็นแนวตั้ง อย่างเช่นคน ต้นไม้หรือเสา ก็ให้วางไว้ตามแนวเส้นแนวตั้งซ้ายหรือขวาครับ และข้อ 3 ซึ่งสำคัญที่สุดเลย คือการเอาจุดสนใจหลักของภาพเราเนี่ยไปวางไว้บนจุดพลัง จุดใดจุดหนึ่งใน 4 จุดนั้นเลยครับ แล้วไอ้จุดสนใจหลักที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรได้บ้าง ก็ได้หมดเลยครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นภาพคนก็อาจจะเป็นดวงตา ถ้าเป็นภาพวิว ก็อาจจะเป็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรืออาจจะเป็นตึกสวยๆที่เด่นขึ้นมา หรือแม้แต่ดอกไม้เล็กๆ แค่ดอกเดียวก็ได้ การเอาสิ่งเหล่านี้ไปวางไว้บนจุดตัดนะครับ รับรองว่ามันจะดึงสายตาคนดูได้อยู่หมัดเลย ทีนี้อาจจะมีคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมกฎง่ายๆ แค่นี้ มันถึงได้ผลดีขนาดนั้นเลยเหรอ คือจริง ๆ แล้วเบื้องหลังของมันเนี่ย มันมีเรื่องของจิตวิทยาที่เรียบง่ายมากๆ ซ่อนอยู่ครับ เหตุผลที่มัน work ก็เพราะว่าการจัดวางแบบนี้เนี่ยมันช่วยสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความสมดุลทางสายตาครับ และที่สำคัญเลยนะ มันเหมือนเป็นการนำทางให้สายตาของคนดูเนี่ยเคลื่อนที่ไปทั่วๆภาพอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่จ้องอยู่แค่ตรงกลางจุดเดียวแล้วก็จบไป มันมีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่าภาพที่จัดองค์ประกอบไว้ตรงกลางเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่นิ่ง แต่ภาพที่องค์ประกอบไม่ได้อยู่ตรงกลาง มันกลับสร้างพลังงานแล้วก็สร้างทิศทางให้กับภาพ คือมันเหมือนการเปลี่ยนจากภาพนิ่งๆ ให้กลายเป็นภาพที่มีการเคลื่อนไหวนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวครับ เรื่องยังไม่จบแค่นี้ พอเรารู้กฎแล้วเนี่ย step ต่อไปสำหรับโปรก็คือ การรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะแหกกฎครับ เพราะเขาว่ากันว่าช่างภาพที่ดีคือคนที่ทำตามกฎ แต่ช่างภาพที่ยอดเยี่ยมคือคนที่รู้ว่าตอนไหนควรจะแหกกฎ เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีตอนไหนบ้าง แน่นอนว่าการแหกกฎมันต้องมีเหตุผลนะครับ อย่างเช่น เวลาที่เราต้องการจะเน้นความสมมาตรแบบเป๊ะๆเลยเนี่ย การวางทุกอย่างไว้ตรงกลางนี่แหละครับ ทรงพลังที่สุดแล้ว หรือในกรณีที่ตัวแบบของเรามันน่าสนใจมากๆ จนเราอยากให้มันเต็มเฟรมไปเลย อันนี้ก็ไม่ต้องสนกฎ3ส่วนครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคือ เวลาเราเจอเส้นนำสายตาสวยๆ ที่มันดึงให้คนดูมองลึกเข้าไปในภาพเนี่ย การแหกกฎก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ สุดท้ายแล้วอยากให้จำไว้เลยนะครับว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคือการถ่ายภาพที่มันน่าสนใจ ไม่ใช่การถ่ายภาพให้มันเป๊ะตามตาราง9ช่องทุกกระเบียดนิ้วนะครับ กฎพวกนี้เป็นแค่ guideline เป็นแค่เครื่องมือ แต่ความคิดสร้างสรรค์ของเราต่างหากที่สำคัญที่สุด และสุดท้ายนี่ครับในเมื่อกฎมันเป็นแค่แนวทางแล้วเนี่ย ก็อยากจะฝากเป็นคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ว่า ในการถ่ายภาพครั้งต่อไป ทุกคนจะเลือกจัดองค์ประกอบภาพแบบไหนกันครับ